สวัสดีผู้ชมวันนี้นี่ตาชัย กับข้าวตาชัยมีหนวดวันนี้ตาชัยไปได้กบมาเนี่ย กบเลี้ยงในทุ่งนา ไปได้มาจากอยุธยาเนี่ย ตัวใหญ่ๆบบๆเลยเดี๋ยววันนี้ตาชัยจะ ผัด ชาผัดกะเพราเนี่ยผัดกับใบยี่หร่าแต่ตาชัยไม่ไม่ได้ ทำเป็น ชิ้นนะสับละเอียดเดี๋ยวตาชัยจะสับ แล้วจะมาผัด แห้งๆ ผัดแบบผัดกะเพราอะแต่ใส่ใบยี่หร่า เนี่ย มื้อนี้เด็ดแน่กับแก้มของตาชัย รับรองจัดจ้าน นี่ตาชัยทำไม่หมดหรอกเดี๋ยวจะทำสักสองตัว ไม่หรือสามตัวเดี๋ยว ลองดูประเมินดูก่อน เดี๋ยวติดตามมันต่อไป ท่านผู้ชมตอนนี้ ตาชัยก็จะผัดแล้วเนี่ยกบตาชัยสับไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่พริก ที่ตาชัยจะผัด พริกขี้หนู กระเทียม และตัวเด็ดก็คือนี่ ใบยี่หร่าตาชัยหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูตาชัยผัดกัน วันนี้ตาชัยอยากกินได้กบมา กบ ตาชัยก็จะ เอากบลงไปรวนก่อน ลงกับน้ำมันก่อน ไม่ต้องไปใส่อะไรเยอะใส่ใบยี่หร่า จบ แต่กบต้องไปรวนก่อน รวนนะเดี๋ยวไปผัดกัน ตอนรวนนี่จะใช้ก็ใส่น้ำปลา เหมือนเดิม นิดหน่อย มันหอม เดี๋ยวจะใช้พักก่อน เอาพักขึ้นพักไว้ เดี๋ยวมาผัดพริกขี้หนูกัน อืมอืมหอมเลย พักไว้ก่อน ใส่มันลงไป กระเทียมที่ตำไว้เอาลงไปเจียว กระเทียมหอมดีแล้ว ใส่พริกไปเลย โอ้โห อันนี้มาเลยมาเลย พริกแดงฉานเลย นี่พริก ขี้หนูปนกับพริกขี้หนูสวนนะ แต่ไทยซอยหยาบๆแล้วมาตำ เนี่ย โอ้โห หอมเลย เริ่มมีอาการ คอกแคกเอ้ย เนี่ยหอมละ กบใส่ไป โอ้โห สะเด็ดสะเด็ดโอ้โห อืม กินให้สะใจ ไปสั่งตามร้านอาหารก็ มันไม่สะใจไง ไม่สะใจว่าพออร่อยเนี่ยโอ้โห ได้ที่เนี่ยหมดไปแล้วเจ๊ เติมไหมรสดี ผงชูรส น้ำตาลนิดหน่อย น้ำมันหอย เฮ้ย ซอสปรุงรส นี่ ไง โอ้โห ผัดให้แห้ง โอ้โหเฮ้ย จะใช้ขอน้อยหนึ่ง นี่ โอ้โหได้เลย ใส่ใบยี่หร่าไป เนี่ย จะใช้ซอยไว้เรียบร้อยแล้ว ล้างแล้วซอยแล้ว ผัดแบบบ้านๆไง ไม่ต้องไปใส่อะไรมันเยอะกระชงกระชายมันผัดอีกคนละเรื่อง ผัดแบบบ้านๆเงี้ยใส่ใบยี่หร่าอย่างเดียว เผ็ดร้อนแรงแล้ว อืม โอ้โหเนี่ย เนี่ยแม่ โอ้ ปิดไฟ แล้วก็เสร็จง่ายๆ กับข้าวตาชัยมีหนวด ผัดกบ ผัดกับ กะเพรากบ นี่ น่ากินไหม ไม่ผัดกะเพราผัดใบยี่หร่ากบ รสชาติจัดจ้านอย่าลืมกดติดตามตาช่องตาชัยกับข้าวตาชัยมีหนวดด้วยนะเป็นกำลังใจให้ตาชัยมีหนวดด้วยนะเดี๋ยวจะทำมาให้กินบ่อยๆขอบพระคุณครับ